การขายแบบไม่ขาย นี่เป็นศิลปะของ Hospitality ค่ะ ที่ถ้าคุณรู้ไว้จะช่วยให้คุณขายของได้อีกเยอะ กดเซฟคลิปนี้เอาไว้ได้เลย ถ้าอยากเป็นนักขายมือหนึ่ง รู้ไหมคะว่าการขายของที่ดีที่สุดคือทำให้คนที่เรากำลังขายเขาอยู่ไม่รู้สึกว่าเรากำลังขายของ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามีลูกค้าที่มายืนดูตู้เค้กตู้ขนม แต่ไม่ได้พูดว่าอยากได้อะไร เราก็เลยแนะนำแล้วก็ถามเขาไปเบาๆว่าอยากได้เค้กไปทานคู่กับกาแฟไหมคะ ได้ขนมไปทานคู่กับชาไหมคะ สุดท้ายเขาก็ซื้อค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ากำลังลังเลอยู่พอดีว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ เห็นเราแนะนำดี เห็นเราตั้งใจแนะนำก็เลยซื้อ ตอนนั้นมุกก็เลยเข้าใจค่ะ ว่าเราไม่ได้กำลังขายเค้ก แต่เรากำลังช่วยเขาตัดสินใจในสิ่งที่เขาลังเลอยู่ โดยเป็นการขายที่ทำให้ลูกค้าไม่ได้รู้สึกกดดัน ลูกค้าจะไม่ชอบถูกการยัดเยียดค่ะ ยิ่งดันให้ขาย หรือว่าเวลาที่ไปร้านไหนแล้วเขาบอกว่าอร่อยทุกอย่าง อันนี้เราจะรู้สึกว่าเราถูกยัดเยียด แต่ลูกค้าจะชอบถูกการใส่ใจมากกว่าว่าเราตั้งใจที่จะขายของให้กับเขาเพียงคนเดียวมากแค่ไหน ตั้งใจแนะนำเมนูให้กับเขามากแค่ไหน และฟังสิ่งที่เขาพูดมากแค่ไหน การขายในแง่ของการบริการนะคะ คือการอ่านสถานการณ์ สังเกตความต้องการของลูกค้า ฟังว่าเขาต้องการอะไร และนำเสนอผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการอย่างจริงใจ การขายที่ดีนะคะ มันเลยไม่ใช่แค่การพูดว่าสินค้าชิ้นนี้มันดียังไง มันอร่อยตรงไหน แต่เป็นการเข้าใจลูกค้าจากการฟังว่าเขาต้องการอะไร และนำเสนอในสิ่งที่เขารู้สึกว่าใช่สำหรับเขา ที่ถ้าคุณใส่ใจในรายละเอียด คุณจะขายได้เยอะค่ะ